โอ้โห นักฟุตบอลหญิง โอ้โห
หนูเอารองเท้าพ่อขึ้นข้างหลังรถหน่อยลูก ไม่ต้องมาพูด มาขอโทษกับน้องก่อนถึงมาพูด
เวลาน้องทำผิดแม่ก็บอกให้ขอโทษพี่เหมือนกัน ใช่ไหมลูก พี่ภูจำไม่ได้เหรอ ไม่ว่าใครทำผิดก็ต้องขอโทษกันเหมือนกัน แม่แม่แม่ทำผิดแม่ยังขอโทษพี่ภูเลย แม่ยังขอโทษลูกได้เลยไอ้แค่พี่น้องกันเป็นไรลูกจะขอโทษกันไม่ได้ลูก
ไม่ขอโทษกันไม่ได้
เออ